ลูกเป็ดฉุกคิดสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Coffee Pool นะคะ เป็นร้านคาเฟ่ที่แบบว่ามีจุด หลายมุมมากๆเลยที่ให้เราถ่ายรูปนะคะ รวมไปถึงที่ นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย วันนี้เราจะมาพูดถึง อากาศค่ะ อากาศในแต่ละวันเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะร้อนจะหนาวฝนจะตก แค่ไหนยังไงนะคะ อุณหภูมิของอากาศในแต่ละวันอาจจะ 40 องศา 39 องศา ก็เหมือนคนเราค่ะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตเราไม่รู้หรอกค่ะว่าวันนี้จะดีหรือร้าย แต่ เราต้องปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ ทุกเหตุการณ์ในทุกๆวัน เราต้องอยู่ให้ได้แล้วก็ต้องผ่านไปให้ได้ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ถ้าหากใครเจอเรื่องแย่ๆอยู่ ว่าไหม